สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันเสาร์ที่สี่นะคะ พบกันกับวรดาผ้าคำนะคะ วันนี้พบกันที่บ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้มีสินค้ามามากมายเลยนะคะ สินค้าก็จะมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ อันนี้เป็นผ้าซิ่น ผ้าคลุมไหล่สีขาว สวยงามผ้านิ่ม เอ เอ พรีเมียมนะคะ อันนี้ก็ผ้าคลุมไหล่รุ่นลายพิเศษนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าชุดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ผ้ายังมีมากมายนะคะ ที่ยังไม่เอาออกจากถุงนะคะ ทุกๆวันเสาร์สินค้าของวรดาจะมามากมายนะคะ มีแต่สินค้าดีๆงามๆก็วันพฤหัสนะคะ เรามีสินค้ามาเสริมกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราจะนำสินค้าดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายหลายคนที่ต้องการสินค้านะคะ ท่านใดที่ต้องการสินค้าถูกและก็สวยให้เอาช่วงนี้เก็บไว้นะคะ ช่วงปีใหม่พฤศจิกาธันวาจะไม่ได้นะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงดำนานะคะ ชาวบ้านไม่มีเงินนะคะ ชาวบ้านต้องเอาเงินไปทำนา ชาวบ้านต้องเอาเงินไปซื้อผ้าแล้วสำคัญอาจได้นะคะ ฝ้ายนะแพงมากนะคะ ขึ้นแล้วก็มาทอก็ยากนะคะ เพราะว่ามันเป็นฤดูฤดูฝนนะคะ ยากทำยากแต่ว่าไม่มีผู้คนมาซื้อนะคะ เพราะสินค้าช่วงนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ ต่างคนก็พอ save save กันอยู่ได้สินค้าช่วงนี้ถูกมากแล้วก็ดีมาก โดยเฉพาะที่วรดาเอามานะคะ เป็นสินค้าที่เกรด เอ นะคะ คัดสรรมาทุกอย่างเลยนะคะ ท่านใดที่ว่าจะมีโครงการเป็นงานบุญงานบวชงานแต่งลูกหลานอะไรซื้อเก็บไว้เลยนะคะ สินค้าของวรดามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ในคลิปนี้วรดาจะยกผ้านะคะ ผ้าสีตะกอลายลูกแก้วสวยสีหวานสีสดสวยทุกผืนนะคะ ยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ วรดาจะขอยกเป็นสีม่วงก่อนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้อันดับแรกเลยนะคะ ขอยกสีม่วงเห็นไหมคะ มีลายละผืนเท่านั้นนะคะ มีลายละผืนนะคะ ไม่ได้มีหลายผืนนะคะ ลายละผืนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มีลายละผืนนะคะ สินค้าเราสวยดูนะคะ ดูลายดีๆนะคะ มีลายละผืนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยจริงๆนะคะ มีลายละผืนนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง สีม่วงแต่เป็นออกเข้มหน่อยนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ ผืนละแปดร้อยบาทนะคะ ขายถูกๆชิวๆนะคะ ค่าขนส่งก็เหมือนเดิมรอบละห้าสิบบาท ท่านจะเอากี่ผืนกี่ชิ้นก็ได้ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วผ้านิ่มมากเลยนะคะ แค่ผืนละแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ รีบเลยนะคะ รีบเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดมีลายละผืนสีละผืนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ อันนี้คือ number หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number หนึ่งนะคะ วรดายังไม่ได้โพงนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ลงคลิปแล้ววรดาจะโพงไว้ทุกผืนเลยนะคะ สินค้าเราสวยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สินค้าเราสวยสวยจริงๆนะคะ และต่อมาก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สีน้ำตาลนี่สวยงามจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ น้ำตาลนี่ผสมกับลายเอสนะคะ ผสมกันกับลาย เอส เหมือนกันนะคะตัวนี้สวยนะคะสวยจริงๆนะคะ F นี่นะคะผืนละแปดร้อยบาทงามมากนะคะขอยกเป็น number สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะสวยนะคะสีนี้สวยงามสีหายากนะคะนานนานๆจะมีนะคะอันนี้เป็นย้อมครามธรรมชาติทุกทั้งหมดนะคะไม่ ไม่ใช่สีเคมีนะคะครามธรรมชาติทุกผืนเลยนะคะสวยจริงๆนะคะเดี๋ยววรดาจะโพงไว้เลยนะคะเพื่อแม่แม่ท่านใดต้องการจะเอาส่งให้ได้สวยงามพร้อมทุกอันนะคะนี่ค่ะสวยค่ะ number สองนะคะนี่ค่ะดูดีๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะสวยจริงๆนะคะ number สองค่ะผืนละแปดร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะ number สามสีเทานะคะสีเทาก็สวยนะคะ สีเทานี่สวยสวยตลอดกาลอยู่แล้วนะคะสีเทานะคะดูนะคะลายต้นฉัตรนะคะสวยตลอดกาลอยู่แล้วนะคะลายต้นฉัตรไม่เคยตกไม่เคยหล่นนะคะลายต้นฉัตรเป็นนางเอกพระเอกตลอดกาลอยู่แล้วนะคะ พระเอกนางเอกจริงๆนะคะดูดีๆนะคะสวยงามมากเลยนะคะ number สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number สามนะคะสีเทานะคะตัวนี้สีเทางามมากนะคะ number สามนะคะสินค้ามีลายละผืนนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันนี้มีลายละผืนนะคะ number สามนะคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะผ้าสีตะกอผ้าครามแท้ของจังหวัดสกลนครนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะถูกที่สุดเลยนะคะถูกจริงๆนะคะเมื่อก่อนไม่ได้ขายนะคะราคานี้เมื่อก่อนขายพื้นหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะช่วงนี้สินค้าเราต้องการช่วยกลุ่มแม่กี่ทอนะคะถ้าไม่ช่วยท่านท่านก็ไม่มีงานทำนะคะเพราะอาชีพของท่านก็คือทอผ้านะคะแปดร้อยบาททุกผืนนะคะในคลิปนี้นะคะ number สามผ่านไปนะคะ เอฟ ซี ค่ะสวยทุกผืนนะคะวรดาจะเอาไปโพงนะคะ ต่อมานี่ก็เป็นสีกุหลาบนะคะ สีกุหลาบก็งามนะคะสีกุหลาบสวยนะคะสวยรอบที่แล้ววรดาก็มานะคะแต่ขายไปหมดทุกผืนแล้วนะคะอันนี้สินค้ามาใหม่เลยนะคะสวยค่ะสีกีบกุหลาบงามมากนะคะตัวนี้กีบกุหลาบนะคะขายเพียงผืนละแปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แปดร้อยบาทนะคะงามมากนะคะแปดร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะสินค้าอ๋ออันนี้เป็นเบอร์สี่นะคะ รู้สึกจะลาละวรดาก็ทำงานทั้งวันเนาะเผื่อไปเอาผ้ามาเผื่อเอามาโพงมาอะไรนะคะยังจะโพงอีกอีกยาวนานนะคะ number สี่นะคะ number สี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ number สี่นะคะแปดร้อยบาทนะคะสวยค่ะอันนี้สีกีบกุหลาบนะคะท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะมีผืนเดียวเท่านี้นะคะมีผืนเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะมีผืนเดียวนะคะแปดร้อยบาท number สี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ Number สี่นะคะ ต่อมาเป็น number ห้านะคะ number ห้านี่ก็สวยสุดๆนะคะ สวยสุดๆ สวยจริงๆนะคะนี่ค่ะ เป็นสีทองนะคะ สีทองนี่งามมากเลยนะคะ สีทองนะคะ สีทองสวยทั้งผืนเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ อันนี้เป็น number ห้านะคะ สีทองนะคะ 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 สีทองสวยจริงๆนะคะ รีบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดมีลายละผืนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แปดร้อยบาทเท่านั้นจ้า แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รีบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สวยนะคะ ทางนี้นะคะเป็นทางตั้งนะคะ อันนี้เป็นทางหัวนะคะ สวยค่ะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มีจริงพร้อมขาย ผืนละแปดร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แปดร้อยบาทเท่านั้นจ้า สินค้างามมากนะคะ งามมากสวยจริงๆนะคะ แปดร้อยบาทจ้า ต่อมาก็จะเป็นเบอร์หกนะคะ เบอร์หกก็สวยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นสี สีนี้นะคะ สีเขียวนะคะ เรียกว่าเขียวตองอ่อนนะคะ ดูดีๆนะคะ เขียวตองอ่อนนี้หายากแล้วก็ทำยากมากนะคะ เขียวตองอ่อนนะคะ มีผืนเดียวมีลายละผืนนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ มีลายละผืนมีผืนเดียวนะคะ อันนี้เป็น number หกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number หกนะคะ number หกนะคะ สวยค่ะ ผ้านิ่มนะคะ สีตะกอนะคะ สวยงามผ้านิ่มมากๆเลยนะคะ สีตะกอนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สีตะกอท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปด่วนๆเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดเข้ามาช้าก็ไม่ทันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เพราะสินค้าเรางามนะคะ งาม ถ้า วันนี้หรือวันไหนก็ช่างนะคะ ถ้าเวลาดึกแล้ว ท่านก็สามารถส่งไลน์เข้ามาได้นะคะ บอกว่ารับนะคะ เบอร์นี้นำเบอร์นี้รับนะคะ วรดาจะเก็บให้นะคะ เพราะว่าวรดาจะนอน เร็วนะคะ แต่วันนี้คงไม่เร็วหรอกนะคะ เพราะว่างานยังมีเยอะนะคะ วันนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว สามทุ่มกว่าแล้วนะคะ สามทุ่มจะครึ่งแล้ว ยังไม่อาบน้ำเลยนะคะ รีบแคปหน้าจอนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าเรามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็เป็น number เจ็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นสีกลีบกุหลาบเหมือนกันนะคะ แต่กลีบกุหลาบนี้ก็จะเป็น คนละลายคนละต้นนะคะ กลีบกุหลาบอันนี้ออกเข้มหน่อยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ออกเข้มหน่อยนะคะ กลีบกุหลาบงามมากนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายนะคะ ผืนละแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มีจริงพร้อมขายนะคะ งามสุดๆเลยนะคะ ขายเมื่อไหร่น้ำตาจะไหลเมื่อนั้น เพราะว่าสงสารแม่กี่ทอนะคะ สินค้าวันนี้ยิ่งน่าสงสารมากฝนตกนะคะ ทั้งอาทิตย์แล้วนะคะ วรดาก็ไม่ได้ขายของเลยนะคะ หน้าร้าน แต่วรดาก็ยังพอมี ลูกค้าจาก เอฟ ซี อยู่นะคะขอบพระคุณทุกๆคนนะคะวรดาขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ไม่ทิ้งวรดานะคะวรดายินดีจะตอบยินดีที่จะถ่ายรูปให้ท่านดูนะคะสวยทุกผืนนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ถ้าช่วงบ่ายบางทีวรดาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะจากเวลาบ่ายสองบ่ายสองหรือถึงบ่ายสี่โมงนะคะบางครั้งวรดาอาจจะนอนนิดหน่อยสักชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะเผื่อท่านโทรมาไม่ได้รับสายก็ขออภัยด้วยนะคะขอให้ท่านย้ำโทรอีกนะคะเพราะวรดาก็ไม่รู้ว่าท่านใดโทรมาบ้างนะคะ ดีที่สุดคือให้ add ไลน์นะคะ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ add ไลน์มาเลย add ไลน์เข้ามาเลย add ไลน์ก็ตามเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะเข้ามาอีกแล้วอันนี้เป็นสีครามนะคะในวันนี้ในคลิปนี้มีสีครามผืนเดียวเนี่ยเห็นไหมคะลายนี้งามมากงามสุดๆเลยนะคะงามค่ะ งามสุดๆเลยนะคะวันนี้มีผืนเดียวได้ผืนเดียวจริงๆนะคะผืนนี้ไม่ได้มีเยอะนะคะสวยนะคะ นี่ค่ะสวยจริงๆนะคะวันนี้มาแล้วนะคะ คุณแพทนะคะคุณแพทคุณแพทที่อยู่อังกฤษนะคะดูนะคะตอนนี้น้องคงจะยังไม่นอนนะคะตอนนี้นะคะที่พี่วรดาไรนี่นะคะมาแล้วได้ผืนเดียวนะคะวันนี้ได้ผืนเดียวถ้าน้องต้องการก็แคปเลยนะคะน้องแพทนะคะน้องแพทอยู่ประเทศอังกฤษนะคะเธอจะซื้ออุดหนุนพี่วรดาประจำแล้วก็ส่งให้น้องอ้อนะคะอยู่เกาะสมุยนะคะขอบพระคุณนะคะทุกๆคนนะคะทั้งน้องสาวและพี่สาวนะคะขอบคุณค่ะ แปดร้อยบาทนะคะสวยจริงๆนะคะสวย ช่วงไหนผืนไหนที่ลดได้ก็ลดให้ทุกๆคนนะคะแต่ช่วงไหนโปรก็โปรให้ทุกๆคนนะคะวรดาขายสินค้าตรงหน้าปกนะคะขายเท่ากันทุกๆคนลดก็ลดเท่ากันพิเศษก็พิเศษเท่ากันนะคะผืนละแปดร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะผืนนี้ก็งามนะคะสวยนะคะดูดีๆนะคะงามมากนะคะงามจริงๆนะคะ ดูเชิงนะคะเชิงก็สวยนะคะโอเคไหมคะดูเชิงดูลายนะคะดูเชิงดูลายสวยค่ะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ในคลิปนี้เราก็เป็นผ้าเส้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะหนึ่งคูณสองเมตรสีตะกอผ้านิ่มนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะวรดาจะลงคลิปไปแล้วขอให้ท่านดูนะคะอันดับแรกดู อี พี นะคะตอนนี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยกว่าแล้วแล้วก็ดู number ที่วรดายกขึ้นมานะคะ number จะยกขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่า number นะคะแต่ อี พี ดูด้านบนนะคะท่านสนใจตัวไหนก็รีบ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะจับจองเป็นเจ้าของไว้เลยนะคะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดสินค้าของเราบางทีก็ทำไม่ทันนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอขอขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ ขอขอบพระคุณจริงๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ แล้วก็มีโฆษณาแล้ว ก็ฝากให้ท่านดูด้วยนะคะ ขอบพระคุณจากใจจริงของวรดาผ้าครามกับน้อง